สวัสดีครับ พี่น้องครับ วันนี้เกษตรกรอนอัว บ่ได้ออกหน้าออกตาครับมื้อนี้ พามาเบิ่ง baby cos ครับ baby cos เกษตรอินทรีย์ สวนเฮานี่แหละครับพุ่น เห็นวัน <laughs> อินทรีย์ครับ มักครับหนอนมัก ของแท้ครับ เนาะ ก็เป็น baby cos ครับมื้ออื่นสิเอาไปตลาดเช้า จะเอาไปตลาดตอนเช้า ลูกค้าก็เลือกหยิบได้เลยชอบกอไหน มักจังใดกะ มักกอใดก็เอาเลยครับ อันนี้เก็บอันนี้ baby cos นะครับเนาะ กำลังห่อกำลังงามกำลังพอดีเลย นี่ นะครับ กรอบพุ่นฟังเสียงครับฟังเสียง ผมปลูกแบบอินทรีย์ครับผมปลูกลงดิน นะครับ ปลูกลงดิน ดิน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  ดินครับหนูออกวิดีโอไม่ได้ลูกหนูออกวิดีโอไม่ได้ ครับ ก็ครับผมก็จะเป็นแปลงประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวรอป้ารอป้ารอ อันนี้ก็จะเป็นแปลงข่างกอไผ่ สังเกตง่ายๆว่าแปลงข่างกอไผ่นี่ถ้าไปข้างหลังทางพุ่นนะครับสุดๆพุ่นก็สิยืดนะครับอันนี้ก็จะเป็น cos ที่ให้เบิ่งว่าหันเป็น baby cos ครับ baby cos อันนี้ cos baby เขาสิบ่สูงบ่ยาวจังซี่ครับ เขาสิห่อ ป้อมๆนะครับถ้าเป็น cos นี่เขาก็สิยาวๆสูงๆแน่ ครับ ตัวต่อไปก็ดีเป็น green oak นะครับ green oak green oak หลักๆก็ขี้งัวครับผม ขี้งัวหมัก นะ อันนี้ก็สิเป็น หอมห่อผักกาดแก้วนะครับผักกาดแก้ว ทางคุณก็ปลูกหอมปลูกกระเทียมนั่ง ปลูกหอมปลูกกระเทียมนะไปน้ำอันนี้เอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ครับนี่เอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ อันนี้ หอมห่อสีแดงนี่หายากหลาย จองก็บ่ค่อยได้นะครับ จองก็บ่ค่อยได้ อันนี้ก็เลยเหลือไว้เป็นเมล็ดพันธุ์เลย นะครับอันนี้ red oak นี่ red oak อันนั้น butterhead มาทางนี้ butterhead เนาะกำลังงามเลย นะครับกำลังงาม จากมื้ออื่นก็สิเอาไปประมาณจัก10-20 กิโลอะครับ เอาไปตลาดสู่พี่น้องกินเลือกเอาหยิบเอา มักกอใดก็ได้ ครับอันนี้ baby cos นี่ baby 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 นะครับเขาสิกอจังสี่ baby cos เนาะ แล้วก็ มาแปลงทางนี้ อันนี้ ตัดแล้วก็ ต้องไถครับไถตากไว้ก่อน ไถตากไว้ก่อนอันนี้พอไถกบก็ไถกบเลย นี่ฟิลเล่ครับผมฟิลเล่นี่หมดเร็วปลูกยาก แล้วก็ ขายง่าย <laughs> ปลูกยากขายง่ายนะครับ อันนี้ หอมหัวสีแดง
หอมอิตาลี
อันนี้หอมอิตาลี เป็นทรงสิกมานะครับ ไอ้ที่มันแซมๆอยู่มันนี่หยังเนี่ย ใบเนี่ย
กินโอ๊กลีฟ
กินโอ๊กลีฟว่าซั่นว่ากินโอ๊กลีฟ เนาะ ครับ ก็ หลักๆเลยผมก็ใส่ตะขี้งัวครับนี่กองขี้งัว มักไว้ถิ่มไว้ครับแล้วก็เอาลงแปลง เอาไปลงหมักถิ่มไว้แล้วก็ใส่ไล่ไปเรื่อยครับไล่ ตามสเต็ปไป ปีหนึ่งใส่2เทื่อครับปีหนึ่งก็ใส่2เทื่ออยู่ได้ครับบ่ต้องมีฮอร์โมนบ่ต้อง พึ่งพาบ่ต้อง มี ยาเยยหยังเลยครับ หนอนก็มีมาเป็นธรรมดา เนาะหนอนก็มีมาเป็นธรรมดาอันนั้นเรื่องปกติครับหนอน สวนใดบ่มีหนอนแสดงว่าสวนนั้นมียา <laughs> ครับผม กะ นี่ให้เบิ่งไว้หาอยากสอบถามสอบอีหยังกะ คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ ครับผมขอบคุณครับคลิปนี้สวัสดีครับ